สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้มาทำความรู้จักกับแคให้มากขึ้นดีไหมนะคะ เรามาทำความรู้จักดอกแคกับสรรพคุณมหัศจรรย์พืชพื้นบ้านต้านโรคได้ด้วยนะคะ ดอกแคเห็นไหม ดอกสวยสาย ดกคัก มีหอดดอก มีหอดยอด มีหอดหน่วย น้อยๆก็มีค่ะ นี่ตูมมันก็มีนะคะ ตูมแคนี่แหละ ไม่ใช่ตูมมันหรอกนะ ตูมแคก็มีนะ ดอกแคคือสมุนไพรพื้นบ้านของไทย ที่เราคุ้นเคยกันดีในเมนูอาหารหลายชนิด นอกจากรสชาติที่อร่อยยังซ่อนคุณค่าทางยามากมาย ทั้งบำรุงสุขภาพช่วยป้องกันโรคได้หลายด้าน ไม่มีคนเก็บกินนะ ก็จะมีหน่วยด้วยนะคะ หน่วยก็จะเยอะแยะมากมายเลยนะนี่ ฮอดไซละแม่เนี่ย แคค่ะ ว่าเรื่องของแคนี่แหละนะคะ ดอกแค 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 เป็นพืชในวงตระกูลถั่วนะ เห็นไหม เห็นฝักเขาไหมคะ เขาก็จะเหมือนถั่วนะคะ ฝักเขาเหมือนถั่ว แต่ว่าเขาเป็นต้น ไม่ใช่เถานะคะ พบได้มากเขตร้อนของ ตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทย สีของดอกมีสีขาวและสีแดงอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นวิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และเบต้าแคโรทีน ดอกแคกับสรรพคุณทางยาค่ะ หลายท่านก็อาจจะกินไปซื่อๆ ไม่ได้คิดอีหยังมากมาย เพราะว่าบรรพบุรุษพากิน หนึ่งใส่ปลานะคะ จ้ำแจ่วแน่นะคะ หรือว่าแกงใส่ อ่า เป็นแกงส้มนะ ปลาช่อนนะคะ ก็อร่อยนะคะ ทำได้หลากหลายเมนูนะ หรือว่าจะไปชุบแป้งทอดก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเนี่ย คุณนะคะ เลือกที่จะบริโภคแบบไหนนะคะ ในเรื่องของผักสวนครัวหรือว่าแคนี่แหละนะคะ ที่ ขึ้น เยอะแยะมากมายนะคะ ขาวสะพรั่งกันเลยทีเดียวนะนะ ดอกแคกับสรรพคุณทางยาค่ะ ดอกแคมีสรรพคุณหลากหลาย ช่วยดูแลสุขภาพใน หลายระบบนะคะ ลดไข้ถอนพิษ บรรเทาอาการไข้หวัด มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดอาการระคายเคือง บรรเทา ระบบทางเดินหายใจ ช่วยขับเสมหะ บรรเทาอาการไอต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ บำรุงสายตาด้านสารเบต้าแคโรทีน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะใครที่เป็นเบาหวานนะ เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานนะ เห็นไหม แล้วก็นะคะส่งเสริมภูมิคุ้มกันลดความเสี่ยง โรคเรื้อรังด้วยนะคะ มีแนวโน้มช่วยต้าน เซลล์มะเร็งจากผลการทดลองในสัตว์บางชนิดด้วยนะคะ วิธีการรับประทาน ดอกแคอย่างปลอดภัยนะ ก็ล้างให้สะอาดดึงเกสรออกนะคะ ไม่ดึงออกมันก็จะขมนะคะ พี่น้องแขน สามารถนำไปต้มนะลวกแกงส้มนะผัดหรือทำยำก็ได้ยำดอกแคอร่อยมากทุกท่าน ทุกคนเชื่อไหมว่ายำดอกแคอร่อยมากอร่อยจริงๆนะคะเคยไหมอ่ะลองทำดูนะคะดอกแคเล็กๆเนี่ยนะแล้วก็เอาเอาที่บานแล้วแล้วก็เอาที่เป็นจุ่มเล็กๆอ่ะพิจีเล็กๆนะคะไปด้วยผสมด้วยนะคะแล้วนะคุณจะรู้นะคะ จะเปลี่ยนไปอีกรสเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จะมียอดด้วยนะคะเอายอดคือถ้าเขาไม่ออกดอกเราก็ใช้ยอดนะคะไปนึ่งใส่กับปลาได้นะคะรวมไปถึงไม่ควรรับประทานในปริมาณที่มากเกินไปด้วยนะคะผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือหญิงตั้งครรภ์ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะรับประทานดอกแคอย่างไรให้ปลอดภัยนะล้างให้สะอาดดึงเกสร ออกด้วยนะคะต้มลวกนะหรือยำหลีกเลี่ยงการรับประทานในปริมาณที่มากนะคะเพราะจะทำให้เกิดอาการคลื่นไส้นะคะผู้ป่วยเรื้อรังก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อนด้วยนะคะดอกแคสรรพคุณที่ดีต่อสุขภาพนะคะแต่ก็ไม่ควรใช้แทนการรักษาทางการแพทย์นะหากมีโรคประจำตัวก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะในข้อควรระวังในการใช้ดอกแคเป็นสมุนไพรนะคะนี่ก็ปลูกแซมกันกับ อัญชันนะคะที่เขากำลังขึ้นดอกนะหลังจากที่เก็บดอกแคแล้วเราก็เก็บดอกอัญชันนะคะไปตากแห้งไว้เนี่ยเพื่อเป็นชาอัญชันนะคะ ก็ อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะสรรพคุณของดอกแคนะคะมาเล่าสู่ฟังทั้งวิธีการรับประทานนี่แหละท่านก็ทราบอยู่แล้วแหละนะคะในเรื่องของวิธีการรับประทานนะคะเอาไปนะคะทำเป็นอาหารบริโภคนะคะได้หลายรูปแบบนะทั้งยำนะทั้งทอดนะคะหรือว่านะคะจะนึ่งจะต้มนะคะก็แล้วแต่ท่านนะคะจะสะดวกในการทำนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ